เคยมีนกแก้วชนิดหนึ่งนะครับที่เคยสูญพันธุ์ไปแล้ว และเขาได้กลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้งจะเป็นนกอะไรมาดูกันเลยครับ
หลายคนคงจะเคยดูภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องลิโอนะครับ เป็นนกแก้วสีน้ำเงินคู่สุดท้ายที่กำลังถูกไล่ล่าจากนักค้านกผิดกฎหมาย ซึ่งนกชนิดนี้ก็มีอยู่ในโลกของเรานะครับ เขามีชื่อเรียกว่าสปิกซ์ มาคอว์ ซึ่งนกชนิดนี้ได้ถูกประกาศให้เป็นนกที่สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติตั้งแต่ปี 2000 แล้วนะครับ เรามาทำความรู้จักกับประวัติความเป็นมาของเขากันนะครับ นกชนิดนี้ได้รับการตั้งชื่อตามนักธรรมชาติวิทยาชาวเยอรมัน ที่มีชื่อว่าโยฮันแบปติสต์ฟอนสปิต ซึ่งเขาเป็นผู้พยายามศึกษารวบรวมนกชนิดนี้มาตั้งแต่ปี 1819 ซึ่งค้นพบอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำริโอ รัฐเซาท์ฟรานซิสโก ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศบราซิล โดยบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่กึ่งทะเลทราย มีลักษณะเป็นป่าไม้พุ่ม ซึ่งแตกต่างกับนกชนิดอื่นส่วนใหญ่ที่อยู่ในป่าอเมซอนที่เป็นป่าดิบชื้น ผลจากการทำลายธรรมชาติและการค้าสัตว์ผิดกฎหมาย ในปี 2000 จึงได้มีการประกาศให้นกสปิกซ์ มาคอว์สูญพันธุ์จากธรรมชาติอย่างเป็นทางการ ในช่วงหลายปีตั้งแต่ปี 1987 นักอนุรักษ์ได้พยายามรวบรวมนกสปิกซ์ มาคอว์ที่อยู่ในการครอบครองของมูลนิธิ เขตอนุรักษ์ และองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องตลอดจนถึงผู้ที่ครอบครองนกอย่างผิดกฎหมาย เพื่อที่จะนำมาขยายพันธุ์ และส่งเสริมให้เขากลับไปมีชีวิตอยู่ในธรรมชาติ ในปี 2015 นกสปิกซ์ มาคอว์ที่อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ต่างๆ มีรวมกันถึง 110 ตัว ในปี 2018 นกสปิกซ์ มาคอว์จำนวน 146 ตัว จากจำนวน 160 ตัวทั่วโลก อยู่ในการดูแลของสมาคมอนุรักษ์นกแก้วที่ถูกคุกคาม หรือ ACTP ของประเทศเยอรมัน และได้มีแผนที่จะนำนกแก้วจำนวน 50 ตัวกลับคืนสู่ป่าในประเทศบราซิล ในปี 2019 ได้เริ่มมีการปล่อยนกสปิกซ์ มาคอว์กลับคืนสู่ธรรมชาติ และในปี 2021 ได้มีการยืนยันว่าลูกนกสปิกซ์ มาคอว์จำนวน 3 ตัวได้เกิดขึ้นในธรรมชาติที่ประเทศบราซิลแล้ว และลูกนกอีก 2 ตัวได้เกิดขึ้นในเดือนตุลาปี 2023 นี่เป็นความสำเร็จของนักอนุรักษ์นกที่ได้รวบรวม ขยายพันธุ์ และได้นำนกแก้วสปิกซ์ มาคอว์กลับคืนสู่ธรรมชาติ หลังจากได้มีการประกาศให้เป็นนกที่สูญพันธุ์ไปแล้วกว่า 20 ปี ยังคงมีนกในธรรมชาติทั่วโลกนะครับ ที่ยังคงถูกฆ่า และถูกนักค้านกลักลอบนำมาขายเป็นสัตว์ผิดกฎหมาย สำหรับผู้ที่นิยมชมชอบการเลี้ยงนกก็ไม่ควรซื้อนกป่าหรือนกที่ผิดกฎหมายนำมาเลี้ยงนะครับ เพราะจะเป็นการส่งเสริมให้มีการล่านกในธรรมชาติมากขึ้น อาจทำให้นกหลายชนิดสูญพันธุ์หายไปจากธรรมชาติกันเลยนะครับ
ในคลิปหน้าจะมีความรู้ดีๆอะไรมาเสนอกันอีกรอติดตามกันเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ